สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 เมษายน 2564 มานั่ง จุดตรวจคัดกรองกับผู้นำนะครับ น่าจงแนะนำตู้แล้วเลยผู้นำ เลย ก็เลยมา test speed Wi-Fi ของ เจเปาะนะครับวันนี้เดี๋ยวจะเช็ค speed ให้ดูว่า Wi-Fi เจเปาะ เร็วและแรงแค่ไหนเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้กลับไปหน้าหลัก test speed ก่อน เราจะมา test speed ความเร็วอินเทอร์เน็ต บน speed test ADSL Thailand นะครับ กดที่เริ่มทดสอบ ระยะทางจาก ที่ตั้ง Wi-Fi จนถึงจุดทำการก็ประมาณสัก เกือบ200 เมตรนะครับโอ้โห อัพ เกือบถึง30 เมกนะครับ ถือว่าเจเปาะเราใจดีมากเลย ขอบคุณลุงตู่ ดาวน์โหลดเท่าไหร่ดาวน์โหลดเฉลี่ย20 เมกดูอัพโหลดครับ ความเร็วระดับนี้ถ้า น้องๆหรือเพื่อนๆ จะใช้ Wi-Fi ในเชิงธุรกิจก็ทำได้สบายๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ อาจจะเป็นนกยูง Channel อาจจะเป็นมียูทูบเบอร์ของหมู่บ้านเกิดขึ้นนะครับ พากัน กวงกรองหรือมา โอ้คมโปก็ได้นะครับสำหรับการทำเป็นยูทูบเบอร์นะครับเอา ความเร็ว test speed นะครับ ดาวน์โหลด 20 เมกสูง อัพโหลด 14 เมกนะครับ โอเคสำหรับผลการทดสอบอินเทอร์เน็ตก็ เป็นที่น่าพอใจเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศทั่วๆไปของหน้าที่ตั้งศูนย์คัดกรอง เป็นที่ตั้งของจุด ตรวจนะครับจุดตรวจจุดคัดกรองของบ้านนกยูง ข้างหน้านี้เป็นห้วยนะครับ ห้วยหน้าวัดบ้านนกยูงหรือสตึง ก็จะมีลูกค้าผ่านไปผ่านมา ทางขวามือก็จะเป็นวัดนะครับ วัดนะ ถัดไป ในป่าเป็นวัดเห็นเป็นโบสถ์นะครับโน่นถัดมอไซค์เป็นโน่นเป็นห้วยนะ กลับมาดูอีกรอบนะครับ เมื่อก่อนก็เล่นน้ำ ประมาณ20 ปีที่แล้วก็เป็นที่ เช่ปอ หรือตรัมเปรียแหละครับเนี่ยสถานที่ตรัมเปรียของเราเนี่ย ก็จะมาเก็บไข่เป็ดโดดน้ำเล่นน้ำกันนะครับ อ่ะผู้นำทักทายละ สวัสดี สวัสดีครับอะไร มันวัดดีติดวันนี้วันนี้ครับเจอสวัสดีครับ